ใช้ได้ใช้ดี ใช้กันทั้งวี่ทั้งวัน พ่อครับปวดหลังอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
พักนี้เป็นบ่อยเลย เฮ้อแก่แล้วมันก็เป็นซะแบบนี้ล่ะนะ เฮ้อ
ผมว่าวันนี้เราไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลหน่อยดีไหมครับ ปีนี้คุณพ่อยังไม่ได้ไปตรวจร่างกายเลยนี่นา
เออเอาสิไปก็ไป เดี๋ยวนี้มองไปทางไหนก็เห็นแต่คนใช้คอมพิวเตอร์กันทั้งนั้นเลยนะ
ครับ เดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราเยอะเลยนะครับ
คนรุ่นพ่อคงจะแก่เกินไปแล้วละมั้ง พ่อไม่รู้เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่เลย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับพ่อ ดูอย่างคุณแม่สิครับ ท่านยังเก่งคอมพิวเตอร์ซะขนาดนั้น
โอ้โห สำหรับคนนั้นน่ะเป็นกรณีพิเศษเขาอะไม่ยอมถูกใครว่าเชยเด็ดขาดไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งนั้นละ
<laughs> ก็ไม่ใช่หรอกนะครับ คุณแม่ท่านแค่ชอบศึกษาสิ่งใหม่ๆเท่านั้นแหละครับ
นั่นก็คงเป็นพ่อเองละมั่งที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้ พ่อว่าคอมพิวเตอร์ไม่เห็นจะมีความจำเป็นเท่าไหร่เลยราคาก็แพงตั้งหลายหมื่น มีแล้วก็ต้องนั่งจ้องมันตลอด อย่างเจ้าโอมพอมีเวลาว่างก็เอาแต่นั่งเล่นเกมอยู่หน้าคอมไม่ก็ดูหนังพ่อว่าเสียเวลาเปล่าๆ
คอมพิวเตอร์ไม่ได้มีไว้เพื่อความบันเทิงเพียงอย่างเดียวหรอกครับคุณพ่อ มันใช้ทำอะไรได้มากมายหลายอย่าง อย่างที่คุณพ่อคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ
โอ้ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใช่แล้วครับ บทบาทของคอมพิวเตอร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเรานั้น นับวันจะยิ่งมากขึ้นตามลำดับครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนทำอะไร เพราะเราใช้ความสามารถของคอมพิวเตอร์ในการอำนวยความสะดวก ช่วยในการทำงาน แก้ไขปัญหาต่างๆ ทั้งทางตรงและทางอ้อมครับ ประโยชน์ทางตรงของคอมพิวเตอร์ก็คือทำงานได้เที่ยงตรง โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดมีน้อย ทำงานได้อย่างรวดเร็ว ไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่ต้องหยุดพักบ่อยๆ จดจำสิ่งต่างๆได้ในปริมาณที่มหาศาล ช่วยผ่อนแรงมนุษย์ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานในแวดวงใด หากนำคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยงาน จะช่วยแบ่งเบาภาระงานได้เป็นอย่างดี และมีประสิทธิภาพส่วนประโยชน์ทางอ้อมก็คือคอมพิวเตอร์ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆ เช่น ช่วยในการเรียนรู้ ให้ความบันเทิง พัฒนางานด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยี อันส่งผลให้ความเป็นอยู่ของมนุษย์ดีขึ้น อย่างจอโทรทัศน์เครื่องนั้นที่แสดงโฆษณาต่างๆ ก็ถูกควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่รถไฟฟ้าที่เรานั่งกันอยู่ตอนนี้ จริงอยู่มีพนักงานขับรถคอยควบคุมอยู่ แต่ในระบบใหญ่มีคอมพิวเตอร์คอยควบคุมกำกับอีกทีนะครับ
อืม อย่างนี้นี่เองหรอกเหรอ
ครับ เพราะคอมพิวเตอร์ช่วยให้สิ่งต่างๆในชีวิตเราง่ายขึ้น ด้วยเหตุนี้ในยุคปัจจุบันจึงมีการใช้คอมพิวเตอร์อยู่เรื่อยๆ ในทุกสาขาวิชาชีพ และยังมีแนวโน้มที่จะมีการใช้ที่สูงยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ อย่างเช่น ในสถานศึกษาต่างๆ ก็มีการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการพัฒนาสื่อการเรียนการสอน อีกทั้งยังใช้คอมพิวเตอร์ในงานบริหารของโรงเรียน อย่างเช่น การทำคะแนนข้อสอบ การทำตารางสอน หรือใช้คอมพิวเตอร์ในงานห้องสมุด เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ครู อาจารย์ และนักเรียน ส่วนในทางด้านของวิศวกรรม การออกแบบอาคารสถานที่ต่างๆ คอมพิวเตอร์ก็มีบทบาทในเรื่องของการคำนวณ วิเคราะห์โครงสร้างที่ต้องอาศัยความถูกต้องแม่นยำ ในด้านวิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์ก็มีประโยชน์อยู่เช่นกันนะครับ เนื่องจากมีการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการทดลองวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ เช่น การวิจัยชีวะ ฟิสิกส์ เครื่องมือวิเคราะห์สารเคมีต่างๆ ทั้งยังสามารถนำมาใช้ควบคุมอุปกรณ์เครื่องกลต่างๆ ที่จะทำงานแทนมนุษย์ในงานอันตรายต่างๆ ได้ หรือแม้กระทั่งการเดินทางของยานอวกาศต่างๆ คอมพิวเตอร์ก็จะเป็นตัวควบคุมในการถ่ายภาพระยะไกล รวมไปถึงการสื่อสารผ่านดาวเทียมด้วยครับ ยังมีในเรื่องของงานธุรกิจที่คอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เพราะช่วยในการวางแผนธุรกิจ ประเมินสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในอนาคต ทั้งยังสามารถจัดเก็บข้อมูลมากมายได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องทำให้ได้ข้อมูลที่ช่วยให้สามารถตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจ และยังช่วยในเรื่องของเอกสารงานพิมพ์ งานธุรการต่างๆ ได้อีกด้วย และที่คอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทมากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของงานธนาคารครับ เพราะทางธนาคารจะมีการนำเข้าข้อมูลอยู่เป็นประจำทุกวัน อีกทั้งคอมพิวเตอร์ยังช่วยในการหาอัตราดอกเบี้ยต่างๆ ได้อีกด้วย และในปัจจุบันยังสามารถฝากถอนเงิน โอนเงินได้ผ่านทางตู้อัตโนมัติ หรือตู้ ATM ซึ่งมีให้บริการอยู่ตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ลูกค้าของทางธนาคาร โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปทำเรื่องที่ทางธนาคารโดยตรงครับ ทางด้านการบริหาร คอมพิวเตอร์ได้ถูกนำมาใช้ในการให้บริการลูกค้า เช่น บริการให้ชำระค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ อีกทั้งในปัจจุบันตามร้านค้าต่างๆ ยังมีการอ่านรหัสด้วยเครื่องอ่าน หรือบาร์โค้ด และในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ยังใช้คอมพิวเตอร์ในการคิดคำนวณราคาสินค้า แทนการใช้เครื่องคิดเลขแบบสมัยก่อนด้วยครับ หรือแม้แต่ในวงการแพทย์ คอมพิวเตอร์ยังถูกนำมาใช้ในการเก็บประวัติของคนไข้ ทั้งยังช่วยในการควบคุมการรับและการจ่ายยา ประวัติการนัดคนไข้ ทั้งยังมีอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์อีกมากมาย ที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการควบคุม เช่น เครื่องมือผ่าตัด เครื่องบันทึกการเต้นของหัวใจ ตรวจคลื่นสมอง และยังช่วยในการหาตำแหน่งอวัยวะก่อนการผ่าตัดได้อีกด้วยครับ แต่สิ่งที่คุ้นเคยและใช้กันบ่อยที่สุดก็เป็นเรื่องของการสื่อสารและโทรคมนาคมครับ โดยเราจะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งสามารถที่จะสื่อสารกับทุกคนได้ทั่วโลกเลยครับ และยังมีโปรแกรมที่สามารถจะใช้ในการพูดคุยกันได้ทำให้ได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งการส่งแฟกซ์ ซึ่งปัจจุบันสามารถส่งทางเครือข่ายคอมพิวเตอร์ไปยังเครื่องลูกได้เลยครับ ส่วนในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ในการคมนาคม ก็มีการนำมาใช้ในเรื่องของการจองตั๋วสำหรับการเดินทาง โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและช่องทางอื่น เพื่อความสะดวกสบายและรวดเร็วให้แก่ผู้ใช้บริการ และยังสามารถตรวจสอบราคาค่าโดยสารของสายการบินต่างๆ ได้อีกด้วย และอีกหนึ่งวงการที่คอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมาก ก็คือในด้านงานอุตสาหกรรม ซึ่งคอมพิวเตอร์จะเข้ามาตั้งแต่การวางแผนการผลิตกำหนดเวลาผลิตสินค้า จนกระทั่งการผลิตสินค้า ทั้งยังควบคุมการผลิตทั้งหมดอีกด้วยครับ และยังมีการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการควบคุมการทำงานของเครื่องจักร เช่น การเจาะ การตัด ตลอดจนการนำหุ่นยนต์คอมพิวเตอร์มาใช้ในการทาสี พ่นสี ประกอบรถยนต์ และอย่างสุดท้ายในเรื่องของวงการราชการนะครับ คอมพิวเตอร์จะถูกนำมาใช้ในทะเบียนราษฎร์ ทั้งยังช่วยในการนับคะแนนการเลือกตั้ง และประกาศผลเลือกตั้ง และยังช่วยในเรื่องของการคิดภาษี เก็บข้อมูลสถิติสำมะโนประชากรทำให้การบริหารงานของทางหน่วยงานราชการสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ เห็นไหมล่ะครับว่าคอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทกับชีวิตประจำวันในด้านต่างๆของเรามากแค่ไหน
แบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนา ถ้าเป็นแบบนี้อีกหน่อยผู้คนคงไม่ต้องทำการทำงานกันแล้วละมั้งใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมจัดการทำแทนทุกอย่าง
<laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับพ่อ เด็กๆเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีพฤติกรรมที่เกิดจากการใช้คอมพิวเตอร์หรือเทคโนโลยีมากเกินขอบเขตแล้วเหมือนกัน หลายคนหมกมุ่นอยู่กับคอมพิวเตอร์ทั้งวัน ปิดตัวเองออกจากสังคมจนเสียทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพกาย บ้างก็ใช้เทคโนโลยีหรือคอมพิวเตอร์ไปในทางที่ผิด ใช้ล่อลวงก่ออาชญากรรม
ตาโอมของเราก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะเหมือนจะติดเกมเอาเรื่องใช้ได้ทีเดียวเชียว
ครับ ผมเองก็พยายามควบคุมพฤติกรรมการเล่นเกมของเขาอยู่ครับ คุณพ่อไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมคิดว่าโลกปัจจุบันบีบบังคับให้เราทุกคนต้องเรียนรู้และปรับตัวเข้าหาเทคโนโลยีที่อยู่รอบตัวเรา เราจึงเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องศึกษาเรื่องพวกนี้เอาไว้บ้าง แต่เราในฐานะผู้ที่ใช้เทคโนโลยีก็ต้องคิดอย่างรอบคอบในทุกๆด้าน ถึงผลดีผลเสียในด้านต่างๆก่อนที่จะใช้งานนะครับ และที่สำคัญขอเพียงเรารู้จักใช้เทคโนโลยีอย่างพอเหมาะพอดี ต่อให้เทคโนโลยีในด้านต่างๆจะพัฒนาไปมากเพียงใด เราก็จะสามารถใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลเสียต่อเราน้อยที่สุด ว่าแล้วเรามาลองใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในวงการแพทย์กันดูสักหน่อยดีไหมครับคุณพ่อ
เอาอย่างนั้นเลยหรือ